อ่าสวัสดีครับ มุมนี้มุมเดิมเนาะห่างหายกันไปนานกับรถยนต์มือสอง Toy'S Used Car วันนี้มากับฝน อ่า เราได้คัดรถยนต์เชฟโรเลตคัดสภาพมีหนึ่งคันนะครับผมเป็นปี ศูนย์เก้า หนึ่งจุดหก แอล ที นะครับผมตัวท็อปภายในเบาะหนัง Airbag เอ บี เอส อ่า ภายในหนังเดิมโรงงานนะ อ่า เครื่องดีเดินเรียบ ออปชั่นนะครับก็จะเป็นเบาะหนัง Airbag ถุงลม ค่าภายในสีเทาคาดคอนโซล silver นะครับ เบาะหนังสวยๆเนาะ อ่า ปิดประตูก่อน ฝนลงแล้ว ฝาท้ายเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะ อ่ารถคันนี้ออปชั่นเป็น ซี เอ็น จี โรงงานแต่เจ้าของเนี่ย ถอดออกนะครับผมก็จะไปใช้เป็นตัว แอล พี จี หัวฉีด แต่จริงๆเขาไม่ค่อยได้ใช้ นะ เพราะว่า เขาวิ่งทำงานไม่เท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นน้ำมันเพียวๆ ภายนอกสวยเดิมดูแลดีนะครับผมสีสันมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเนาะอ่า เครื่องดีเดินเรียบ นะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรคานหน้าเดิมน็อตเดิมน็อตฝากระโปรงเดิมเนาะอันนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยวผมเข้าข้างในดีกว่า <laughs> อ่า สีสันสวยงามนะครับผม อ่า ฝากระโปรงหน้าเดิมๆ วันนี้ทุลักทุเล ป๊าบอ่ะ ตัวถังข้างนอกนะครับผมโคมไฟเดิมรอบคันนะ อ่า หน้ากระจังเดิมกันชนเดิมตัวถังเดิมสีเดิมสีข้างหน้ามีเป็นริ้วเป็นรอยพวกสะเก็ดหินนะครับผม อ่า ป๊าบขึ้นรถ อ่ะ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับผม ไมเลท หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบห้าอันนี้นะวันนี้นะครับผมที่มาถึงผมเนาะอ่า รถดีเครื่องดีเล่มเดียว เล่มเจ้าของมือเดียวนะครับผมเล่มทะเบียนเล่มทะเบียนเดิม ไม่มีแจ้งชำรุดสูญหาย อ่า เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับผมกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบนะครับ อ่ากุญแจรีโมท สวยดีเดิม การันตีสภาพนะครับผมรถยนต์มือสอง Toy'S Used Car อ่ารถปีศูนย์เก้า นะครับ อ่า ฝนตกถ่ายวิดีโอลำบาก ปึ๊บ รถปีศูนย์เก้านะครับ ตัวท็อป หนึ่งจุดหก ตาหวานตัวสุดท้าย สวยเดิม เจ้าของเดียวสีบรอนซ์ silver นะครับผม อ่า ราคาเปิดเบาๆแล้วกันเนาะ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม รถดีมือเดียวมีประวัติ อ่า ยังไงก็ ถูกใจพร้อมจบโทรมาไลน์มาได้นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า แปด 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 สอง ศูนย์ แปด อ่า ไอ ดี ไลน์นะครับผม ไทป์ แปดเจ็ดเก้าหก ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับอ่า Facebook TypeTanarat Toy Used Car แฟนเพจรถยนต์มือสอง Toy'S Used Car อ่า แล้วก็ YouTube Channel นะครับผมติดตามกันได้ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจอ่ารถสวยเจ้าของเดียวมือเดิมเอ้ยรถสวยมือเดียวนะครับผมสวยเดิมใครหาอยู่นะครับการันตีสภาพอันนี้เราเข้าอู่ของเราไปตรวจสอบตรวจเช็คระบบเรียบร้อยละอืมรถไม่ได้มีปัญหาอะไรพร้อมขายได้เลยนะอ่าเป็นเจ้าของกันได้ราคาพิเศษสุดๆนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองวิ่งดูนะครับรถโอเคนะครับเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นอ่าเกียร์เปลี่ยน smooth นะครับผมนี่รีบเลยนะครับเนี่ยฝนตกล้างเสร็จปุ๊บมาถ่ายนึกว่าจะหนีพ้นหนีทันไม่ทันอ่ะไงรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม Chevrolet Optra ปีศูนย์เก้าเจ้าของเดียวเล่มเดิมอ่ะราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทเงินสดนะครับพร้อมส่งเช่นเดิมนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วประเทศขับส่งทั่วประเทศนะครับผมอ่าซื้อเองดูแลเองนะครับผมคัดสภาพเองคนเดียวโดย TypeTanarat นะครับผมมั่นใจได้การันตีสภาพนะครับจากรถเชฟโรเลตของเราทุกคันอ่ายังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะฝนตกอันตรายยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะบ๊ายบายครับลาก่อนครับสวัสดีสวัสดีครับ